โอ้โหจุกจริงๆเช้านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หนุ่มพี่โจคุณผู้ชมเอาจอยพาไปต่อไม่ให้ขัดจังหวะเลยดีกว่าแต่ขอปลุกใจด้วยบรรยากาศของคนที่เขาสมหวังแล้วนะเขามาแก้บนค่ะและครั้งนี้จัดระบำแขกให้เลยค่ะ
डोला रे डोला रे डोला रे डोला हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला डोला रे डोला रे डोला रे डोला हाय डोला दिल डोला मन डोला रे डोला। लग जाने दो नजरिया गिर जाने दो बिजुरिया।
อือหืออยากจะเป็นคนที่สมหวังจะจ้างไปรำหรือให้รำเองจอยทุ่มสุดตัวเลยนะ <laughs> ระบำแขกแบบนี้ค่ะจัดไปเลยค่ะเป็นการรำเพื่อถวายองค์พระพิฆเนศที่วัดโลสุทธาวาสจังหวัดอ่างทองนั่นเองที่มาที่ไปก็คือคุณผู้หญิงที่โชคดีค่ะจู่ๆนอนแล้วฝันโอ้ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศมาให้โชคให้ลาภพอสมหวังเนี่ยก็ต้องจัดชุดใหญ่ให้แบบนี้เลยและถ้าพูดถึงชื่อนี้วัดโลสุทธาวาสโอ้โหเราเล่าให้ฟังบ่อยมากคุณผู้ชมอีกหนึ่งสิ่งที่คนนิยมไปขอโชคลาภนั่นคืออะไรคะกุมารนั่นเองค่ะกุมารเทพฤทธิ์นี่ตั้งอยู่ด้านข้างและที่ผ่านมานะคนสมหวังมาแล้วหลายงวดมากเขาก็มีการจัดเป็นรำแบบรำไทยมาแก้บนให้ด้วยและครั้งนี้เจ๊ก็ไม่พลาดเหมือนกันเอาโชคมาฝากคุณผู้ชมกุมารเทพฤทธิ์ให้อะไรบ้างจุดธูปโชว์เลยอ่า ลายตาอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมลองมองดูดีๆซิเห็นเลขอะไรกันบ้างคะ ยังไม่หมดค่ะพาไปต่อกันนะคะกับบรรยากาศการแก้บนการไหว้ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณต้องมาสิงานนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะมีทั้งองค์สีเขียวองค์สีแดงอยู่ที่วัดหนองกระเพาะที่จังหวัดระยองค่ะแล้วครั้งนี้นะคุณผู้ชมตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรก็แล้วแต่คนยังแห่แหนมากันเพียบเลยถามว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเขาทำอะไร ฉายหนังกลางแปลงเลยค่ะอุ้ยนี่ถวายให้กับองค์ท้าวเวสและยังไม่หมดแม่เมื่อคืนนี้จะบอกว่าที่วัดหนองกระเพาะนี่คึกคักเป็นพิเศษเพราะเขามีไฮไลท์ค่ะครั้งนี้เป็นการแก้บนที่แบบเก๋สุดอะไรสุดค่ะจัดโฟกซองถวายองค์ท้าวเวสแบบนี้ค่ะ
คือผู้เดินทางลอนแลมสันโจ จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา มีเที่ยวเทือก
ใครไปขอโชคขอลาภก็ขอให้สมหวังกันทุกคนเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่บอกว่าถ้าเราอยากร่ำรวยนอกจากขอโชคขอลาภเสี่ยงดวงกันแล้วการขยันทำมาหากินแม่อันนี้ได้ผลแน่ๆชัวร์ๆอยู่แล้วค่ะอย่างคุณลุงบุญชูที่จังหวัดพิษณุโลกที่จะพาไปดูเนี่ยคุณลุงเขาจับแมงกระชอนขายสร้างรายได้แล้วงานนี้จะบอกว่ามีเทคนิควิธีพิเศษนะคะไม่ต้องเดินหาเดินจับให้เมื่อยนั่งเฉยๆลำโพงตั้งแล้วล่อด้วยเสียงแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะอ่ะไม่ต้องเสียงเบาก็ได้ คือจะบอกว่าที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงที่เปิดจากลำโพงอ๋อเป็นเสียงที่แมงกระชอนเขาชอบ เขาเชื่อกันว่าถ้าเปิดเสียงแบบนี้จากลำโพงปั๊บนะ แมงกระชอนเนี่ยจะบินมาติดเต็มไปหมด ซึ่งก็จริงอย่างว่าเห็นในภาพไหมคะ เอาลำโพงตั้งกะละมังวางเปิดเสียงนั่งรอเฉยๆเท่านั้นแหละ จับได้วันละเท่าไหร่ สามถึงห้า กิโลโอ้ คุณลุงบุญชูที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยไอเดียเด็ดแบบนี้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยคุณผู้ชม แมงกะชอนเนี่ยเป็นของดีนะ โปรตีนสูงเอามาทอดขาย ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท โอ้ว่าไปรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ งานนี้ของดีสร้างรายได้ดี ปิดท้ายวันนี้พาไปดูของฟรีกันบ้างดีกว่าแหมพูดถึงคำว่าฟรีใครๆก็ชื่นชอบ งานนี้ไปดูบรรยากาศนะคะ การแข่งขันกีฬาวูซูที่พัทลุงเกม คุณผู้ชม คือนักกีฬาเนี่ยเขาก็แข่งขันกันมันอยู่แล้วแหละ แต่ที่ถูกใจมากที่สุดก็เห็นจะเป็นกองเชียร์ ประธานชมรมเขาจัดอะไรมาให้รู้ไหมคะ แจกให้ฟรีๆเลยงานนี้ หมอนทองทั้งลูก แจกไปเลยหนึ่งตันยกกลับบ้านไม่ยั้งเลยค่ะ
หมดไม่หมดครับหมดไม่หมด หมด ยังไม่หมดครับมีอีกเยอะ
เอ๊ะคุณคุณว่าคุณโจอรชุนไปต่อคิวรับสักหนึ่งลูกมากับเขาหรือเปล่า
ลูกเดียวน้อยไปเพราะแจกตั้งตันนึงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิโอ้ยอยากจะไปต่อคิวด้วยนะฮะ
เออ
เป็นสีสันเอามาฝากยามเช้าของวันนี้นะครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้